สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม เก็บกับดักหนูนะครับเช้านี้ ไปเห็นกระดาษขาวๆนี่ครับ ดักขึ้นมานี่แล้วก็เลาะมานี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ไปครับ ดักซ้ำครับ เพราะว่าเราเปิดก่อนเขาแล้วนะ มีคนมาเปิดไว้ก็เราอีก นี่ขนาดเกือบจะเจ็ดโมงแล้วเนี่ย น้ำค้างยังแรงอยู่เลย โอ้ ไม่ลั่นครับหลังนี้ ดูหลังนี้บ้างครับ นี่หลังนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห เหลือไซส์นี้ซะมั้งหนูนะ นี่ครับหนึ่ง ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวยำข้าวเขาเดินทางนี้ดีกว่า หลังนี้โอ้โหไม่ลั่นครับ ดักซ้ำก็ด้วยท่านผู้ชม นี่ครับรอยกระดาษเก่าเขา อุ๊ยอุ๊ย นี่ครับ นี่ก็รอยกระดาษเก่า แต่ผม ดักระวางไว้ที่ใหม่ครับ ของเขาดักข้างบนเราดักข้างล่าง เหมือนเดิมครับ รอยกัดมันก็เขียวเนาะ ไม่ลั่นครับ ไป ยังไม่หมดครับ เผื่อมีลุ้น เฮ้ย หลังนี้ นี่ไง ตัวใหญ่อยู่ครับ หนีบกลางหัวยังไม่ตายด้วย เดี๋ยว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 รุดท่านผู้ชมเราขอจัดการก่อนครับ เห็นตัวอยู่นะครับนี่ นี่ครับ แผงมาแล้ว <laughs> ครับ ดูหลังต่อไปครับ หนูไม่มีตัวเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โห ดู เหยื่อหัวเชื้อตกปลาครับ ข้อเสียมดขึ้นครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบ้างครับ เพราะว่าอันนี้ ลองเดินดูแล้วครับ มันเป็นป่าสับเสือ แต่คณะนู้นไม่ได้ไป ก็เลยขึ้นไปหาข้างบนแทน นั่นก็ซ้ำเขาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ สภาพหมาย เดินจนทั่วเหมือนกันนะท่านผู้ชม มัน <laughs> ไม่มีหนู นี่ครับ ดูตรงนี้ นี่ดักไปทางปากขุยเลย โอ้ เนี่ยมันมีหนูอยู่นะ ตอนที่ผมดักมันมันมันยังไม่ไม่อะไรขนาดนี้เลย เนี่ยครับ ขออภัยครับใช้ปลายมีด เอาอันนี้มาคุยไว้เต็มเลย แต่นี่ผมใส่ไว้เป็นข้าวโพด ไปดูหลังนี้บ้าง แล้วก็เหลือข้างนอกอีก สองหลังมั้งประมาณนั้นแหละ ไม่ลั่นครับท่านผู้ชม เนี่ยหนูมันเดินมั่วนะดูรอยกัดครับ รอยกัดก็ยังดีแต่เดินไม่เป็นทางโหดูมดมันขึ้นดิ ปกติไม่ขึ้นขนาดนี้ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบ้างครับ เมื่อวานก็ดักนะท่านผู้ชม ดักทางนี่แบบดีๆขุยดีๆครับ แต่เผอิญว่ามีญาติโทรมาหา เราก็เลย โทรแบบยังไงประมาณว่าสั่งหนู เราก็เลยบอกเออ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงเดี๋ยวจะเอาไปเอาแช่ตู้เย็นไว้ฝาก เช้ามาแค่นั้นแหละครับ ลั่นพลาดไปสองไม่ได้สักตัว เป็นที่ปากจริงๆก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ ชวน เอ้เจ้าฟอร์ดมาไม่ยอมมาครับนี่ครับ รู้ไหมครับมาทำอะไรครับมาตกปลาหน้าดิน <laughs> ฮิตครับ เราก็จะสนใจดักหนูซะแล้ว หากินอย่างอื่นครับ มานู่นข้างหน้าเกาะข้างหน้า ติดตำหนิไว้เล็กๆข้างทางนะครับ โอ้ถ้ากล้าลงขายนะท่านผู้ชมเว้ย ไม่อดครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านด้วย ห่างจากบ้านประมาณโลกว่าเอง บึงใหญ่นะครับ ปกติเวลาว่างผมก็มานั่งตี หน้าดินนี่ครับ แต่ไม่ได้ทำคลิป มันไม่ค่อยจะได้ครับ แต่ถามฟอดฟอดบอกได้ครึ่งโลครับ ประมาณปลากระมัง ประเภทประเภทปลากระมัง คุยจนเพลินครับ เดินตะเลิดเลย จ้าเอ๋ กลับลั่นครับ แต่ไม่อยู่ อื้อหือ นี่ครับ โอ้ นู่นรอยมีหนูจริงด้วยท่านผู้ชมรอยเอารองเท้าไปกินครับ นู่นครับปลายมีด อึ๊บ ไปฮะเหลืออีกหลังนึง เดินจนโอ้ยทั่วเหมือนกันนะในสวนปาล์มเนี่ย ไม่มีครับมันรอยกัด เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่รู้จะใส่ยังไงเลย เอา ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว ทำตำหนิไว้น้อยเลยครับ น้องค้างลงก็โดนหดหมดแล้วมั้ง นะครับ หลังสุดท้าย โอ้เห็นแล้วก็ไม่ลั่นเลย หนูมันเดินไปทั่วท่านผู้ชมเราก็ต้องดักแบบ เลือกหม่องเลือก โม่งที่ว่าวางเอาครับ ดักไว้ก็ไม่เยอะครับท่านผู้ชมประมาณ ถึงสิบหลังไหมเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงครับประมาณนั้นแหละ เพราะว่าหมาก็จนเย็นแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายดูครับตอนดักขออภัยครับ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับ นะครับผลงานของเรา สองตัวครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ ดูในนี้อาจจะตัวน้อยครับ นี่ครับอันนี้หนูผู้ถ้าทำไปแล้วน้ำมันช่องเลยท่านผู้ชม วันนั้นนั่งที่ว่าเคยได้มาก็ลองทำดูลวกน้ำร้อนนี่หูหนังขาวจั๊วะเลยครับ อันนี้ก็หนูครัวครับ หาที่มันมันคล้ายๆหนูมันไม่ค่อยจะลงชุมนะปีเนี้ยลองเดินไปทั่วเหมือนกันครับนาฝั่งเนี้ย แล้วก็นู่นครับ ฝั่งนี้ลงไม่ได้ครับ เป็นบึง บึงใหญ่ครับ อุ้ยปลาขึ้นยังใหญ่เลย ไป เดี๋ยวขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ